การชัตดาวน์กรุงเทพนะครับจนถึงการชุมนุมที่ยืดเยื้อของม็อบประชาธิปัตย์นะครับที่นานมากกว่า สี่ เดือนนั้นไม่เพียงส่งผลกระทบกับคนกรุงเทพแต่ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นต้องพังพาบไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่แยแสเพียงเพื่อต้องการอำนาจทางการเมืองภายใต้วาทกรรมลวงโลกว่าจะปฏิรูปประเทศติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ครับ
หากจับตามองการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์กว่า สี่ เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่การระดมจัดม็อบจากชาวภาคใต้และชาวกรุงเทพบางส่วน จนถึงการปิดเมืองด้วยการตั้งเวทีชุมนุมตามย่านเศรษฐกิจกว่า เจ็ด จุดในกรุงเทพมหานคร สิ่งที่ทำทั้งหมดล้วนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพ ซึ่งเป็นฐานเสียงของตัวเองทั้งสิ้น จากการกระทำดังกล่าวยังไม่เป็นผลดีกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ โดยระยะเวลาอันเนิ่นนานทำให้หลายคนเริ่มเห็นธาตุแท้จากวาทกรรมที่นายสุเทพเทือกสุบรรณย้ำบนเวทีแบบรายวันว่า ทำเพื่อปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่เอาเข้าจริงๆ ความจริงก็เผยโฉมขึ้นทีละนิดจนชัดเจนขึ้นว่า การกระทำทั้งหมดของม็อบประชาธิปัตย์ล้วนทำเพื่อตัวเองและพรรคพวก หมายที่จะปฏิรูปเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์ได้เปรียบทางการเมือง เพราะที่ผ่านมาพรรคไม่เคยได้รับเลือกตั้งมากว่า ยี่สิบ ปี เนื่องจากความเสื่อมศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพรรคมีมายาวนาน จนทำให้การระดมคนออกมาร่วมน้อยลงทุกที และที่สำคัญ ปัจจุบันความอ่อนแอของม็อบประชาธิปัตย์ก็เผยโฉมให้เห็นชัดทุกที ความพยายามที่จะมุ่งให้ไปสู่เป้าหมายเริ่มมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และจนขณะนี้ก็ยังคงดันทุรัง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ก็คือความเสียหายของประเทศ ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ ในสายตาของต่างประเทศที่มองเข้ามาในประเทศไทยว่าไม่สงบ ขาดความเชื่อมั่นในการลงทุน และการท่องเที่ยวก็เป็นผลพวงตามมาอย่างเป็นเงาตามตัว ยิ่งชี้ภาพชัดเข้าทุกทีว่านอกจากผลประโยชน์ของพรรคประชาธิปัตย์และเรื่องอื่นไม่สน จากการรวบรวมผลเสียทางเศรษฐกิจตั้งแต่มีม็อบประชาธิปัตย์ส่งผลให้ประเทศเสียหายไปแล้วร่วม ห้าแสนล้านบาท นายธนวัฒน์พลวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้า ระบุว่า ม็อบพรรคประชาธิปัตย์ชุมนุมก่อความวุ่นวาย ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย สูญเสียโอกาสทางรายได้เดือนละ สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาท ทำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขยายตัวเพียงร้อยละ สองถึงสาม และการส่งออกขยายตัวเพียงร้อยละ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เท่านั้น แต่หากในช่วงครึ่งปีหลังไม่มีม็อบประชาธิปัตย์เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ภายในเดือนพฤษภาคม สถานการณ์ในไตรมาสที่สองจะดีขึ้น โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวและการส่งออก ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจะกลับมาอีกครั้ง เศรษฐกิจอาจขยายตัวถึงร้อยละ สามถึงสี่
เพราะเศรษฐกิจไทยเนี่ยจึงมีความเสี่ยงและทำให้เรามองว่าไตรมาสที่หนึ่งปีนี้เนี่ยจึงเริ่มที่จะติดลบ สาเหตุที่เรามองว่าความสูญเสียสี่แสนล้านเนี่ยหายไปจากสถานการณ์การเมืองซึ่งเราประเมินว่าน่าจะตกอยู่เหมือนกับที่หอการค้าไทยประเมินอยู่นะครับก็คือเดือนละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ในช่วงของพรบความมั่นคงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้าน นะครับแต่ว่าถ้าช่วงในพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราคิดว่ากรอบของความสูญเสียรายได้จะอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือน ธันวานะครับที่เรามองแล้วก็เปิดมามกราเนี่ยจนถึงมิถุนายนซึ่งเป็นกรอบที่เรามองเนี่ย เราน่าจะมีความสูญเสียในเชิงของการบริโภคและการท่องเที่ยวเพราะการบริโภคเนี่ยจะลดลงประมาณเดือนละ สองหมื่น นะครับล้านบาทโดยประมาณและก็การท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเนี่ยลดลงประมาณ สองหมื่น ล้านต่อเดือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกหกเดือนเนี่ยนะครับความสูญเสียเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
โดยนายธนวัฒน์บอกว่าความวุ่นวายทางการเมืองยังส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจภูมิภาค โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบและอยู่ในภาวะถดถอย ซึ่งหากมีรัฐบาลใหม่จะต้องเร่งแก้ปัญหาที่ม็อบก่อเอาไว้อย่างเร่งด่วน ผลเสียจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่ทำความเสียหายให้กับประเทศนี้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคงไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นประชาชนทุกคน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะได้รับผลกระทบหนักที่สุด เพราะเป็นเมืองหลวงและเมืองเศรษฐกิจของประเทศ รองลงมาจึงจะมีการกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังภูมิภาค เรื่องของส่วนรวมอย่างนี้ นายสุเทพเทือกสุบรรณคงไม่มีความคิดอยู่ในสมอง เพราะในจิตใจคิดเพียงเรื่องอำนาจ ผลประโยชน์และเงินตราที่รออยู่ข้างหน้า ยอมแม้กระทั่งประเทศนี้พังภาพไปต่อหน้าต่อตาอย่างไม่แยแส ทีมข่าว DNN รายงาน